สวัสดีจ้า สวัสดีนะจ๊ะ เดี๋ยววันก่อนนะคะ พอดีได้มีโอกาสไปชมสวนอินทผลัม อยู่ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครนะคะ ก็เลยซื้อมานี่เลย ในราคากิโลกรัมละ 500 บาท นี่นะคะ สวยมาก เป็นลูกที่แบบลูกใหญ่มาก แล้วก็สวยมาก แล้วก็นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินอินทผลัมกันนะ อันนี้คืออินทผลัมกินสด อินทผลัมเนี่ยมันจะกินได้ทั้งสด แล้วก็มีพันธุ์ที่กินแห้ง สำหรับตัวนี้นะคะ พันธุ์บาฮี มันจะกินสดแล้วก็กินสุก ทำไมถึงบอกว่ากินสดกับกินสุก อันนี้คือสด แล้วสุกอะลักษณะเนื้อของเขามันจะแตก เนื้อของเขาจะนุ่ม แต่ไม่ใช่แห้งนะ เป็นสุก จะมีรสชาติที่หวานมาก นี่นะคะ เวลากิน น้ำลายไหล เป็นผลไม้ที่ชอบอีกชนิดหนึ่ง นี่นะคะ เวลากินเขามีเทคนิคการกินนิดหนึ่ง ก็คือให้กัดทางขวาง กินทางขวางนะ อย่าไปกัดตูดอะไรเงี้ย เพราะผมว่าถ้าเรากัดตูดเนี่ย มันจะมีความฝาดมากกว่า จะรับรู้ความฝาดมากกว่าทางขวางนะคะ ก็มีเคล็ดลับนะ ลองกินดู โอ้ กรอบมาก กัดโบ๊ะออกมาอย่างนี้นะคะ กินได้เลย กินทั้งเปลือกนะคะ กินได้เลย หวานมาก หวานกว่าเมื่อวานอีก คือเมื่อวานอะ เมื่อวานซื้อมาแล้วก็กินเลย 1 กิโล ถูกใจมาก กิโลกรัมละ 500 บาทนะคะ คืออย่างเงี้ย ได้ฟังที่เขาเล่ามาก็คือ อินทผลัมอ่ะ มีประโยชน์เยอะ ก็คือ ในตัวของอินทผลัมเนี่ย จะอุดมไปด้วยไฟเบอร์นะคะ แล้วก็จะมีวิตามินเยอะแยะมากมาย วิตามิน A B1 B2 B6 เหล็กอะไรพวกเนี้ยนะคะ แล้วมันก็จะช่วยในการรักษา ช่วยในการรักษาโรคกระเพาะอาหาร มันจะไปเคลือบกระเพาะอาหาร เพราะมันจะติดฝาด มันจะมีรสฝาดด้วยนะ ลูกที่สองนะ โอ้ กรอบมาก อร่อย คุยต่อประโยชน์ ถ้าเราทานตอนเช้าเนี่ย มันจะช่วยเคลือบกระเพาะอาหาร ฆ่าพยาธิได้ด้วยนะ สรรพคุณเยอะมาก ลองดู เด็กก็ชอบ ชอบกันทั้งบ้าน
ไปดูไปกิน
แต่มันก็มีข้อควรระวังอยู่นะคะ คือเนื่องจากว่ามันมีความหวานใช่ไหม สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคไต เบาหวานอะไรพวกเนี้ย ก็ไม่ควรรับประทานเยอะนะคะ สำหรับผู้ที่มีร่างกายปกติก็ไม่ควรทานเกินวันละ 10 ลูกนะ ถึงแม้ว่าน้ำตาลของเขาอ่ะจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่มันก็มีโทษอยู่นะ ถ้ากินเยอะเนาะ อร่อย เขาบอกว่าห้ามทานเกินวันละ 10 ลูก แต่วันที่ไปสวนค่ะ ไม่รู้กี่ลูกอะ ครึ่งกิโลแล้วมั้ง แล้วก็กลับมาทานต่อที่บ้านอีก 1 กิโล อันนี้ลูกที่เท่าไหร่แล้วอะ จำไม่ได้แล้ว อร่อย ถ้ากินเยอะๆมันจะรู้สึกเฟื่อนๆในปาก แต่ได้นะ ไม่มีปัญหา อันนี้เหลือ2ลูก นี่นะคะ ได้กี่ลูกอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 ลูก ขอลูกต่อไป กรอบจริงๆค่ะ อันนี้คือแช่ตู้เย็นไว้แล้วนะ แช่ตู้เย็นไว้ 1 คืน 1 วัน เมล็ดของเขา ค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ เมล็ดถือว่าใหญ่อยู่ แต่ลูกของเขาโตไง อร่อย พอดีไปสวน แล้วไปโพสเพื่อนบอกว่า ไม่เคยกิน กินให้ดูหน่อย วิธีกิน กินยังไง อันนี้ลูกสุดท้าย พอแล้วนะคะ มันจะกรอบอะ เหมือนกับ คนที่รักษาสุขภาพอะ กินเถอะ วันละ 2-3 ลูก ไม่ต้องถึง 10 ลูกหรอก หมดแล้วอยากกินอีกอ่ะ อยากกินอีกสักช่อ <laughs> โอเค เราก็ได้กินไปหมดแล้ว สุดยอด อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆ <coughs> ฟิน รสชาติอย่างนี้เลย ไม่รู้ด้วยความชอบส่วนตัวหรือยังไง อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆ อยากจะกินอีก <coughs> โอเค งั้นตัดใจ เดี๋ยวไปแปรงฟันนอนดีกว่า ไม่งั้นนะกินหมดแน่ 1 กิโลนะคะ สวัสดีค่ะ